โปรช็อปสัปดาห์นี้มีอุปกรณ์กอล์ฟที่น่าสนใจมาอัปเดตกันหลายรุ่น ส่วนจะเป็นรุ่นไหนบ้างนั้นไปติดตามชมกันได้เลยครับ เริ่มกันที่ตัวแรกกับแบรนด์ญี่ปุ่นกับ Mizuno เอส ที ซี สองสามศูนย์ โดย Mizuno เอส ที ซี สองสามศูนย์ Hybrid ที่ให้ค่า backspin กลางถึงต่ำ วิถีลูกสูง และสามารถปรับแต่งคอไม้ได้ แม้ว่าไฮบริดรุ่นนี้จะถูกพัฒนาจากผู้เล่นระดับทัวร์ของ Mizuno แต่ยังคงเหมาะกับนักกอล์ฟทุกระดับฝีมือ โดยการใช้ประโยชน์หน้าไม้วัสดุผสานกับ Cortex Chamber ช่วยเค้นประสิทธิภาพในการสร้างความเร็วลูกกอล์ฟและความรู้สึกขณะปะทะลูกที่ทรงพลัง ทางด้านรูปทรงของไฮบริดรุ่นนี้ถูกปรับให้มีขนาดใหญ่ และมีมุมมองขณะจรดลูกที่ดูกว้างกว่ารุ่นก่อนหน้าอย่างรุ่น ซี แอล เค อยู่เล็กน้อย ส่วนภายในของกระดองไม้ถูกออกแบบให้มีลักษณะคล้ายรวงผึ้งและดึงน้ำหนักลงสู่ท้องไม้ด้านล่าง เพื่อให้มีวิถีลูกที่สูงและสปินที่เหมาะสม ด้วยเทคโนโลยีล่าสุด Cortex Chamber เป็นการพัฒนาส่วนของร่องหลังหน้าไม้แบบใหม่ ซึ่งเป็นครั้งแรกที่โครงสร้างร่องนี้เป็นช่องว่างโล่ง เพื่อลดความตึงแข็งของหน้าไม้ ช่วยให้หน้าไม้มีพลังในการดีดตัวได้มากขึ้น และรักษาความเร็วลูกกอล์ฟไว้ได้ แม้จะต้องตีจากบนพื้นแฟร์เวย์ นอกจากนี้ การใช้ตัวถ่วงน้ำหนักสแตนเลสสตีลที่มีน้ำหนักมากกว่าไทเทเนียมเป็น สอง เท่า หุ้มด้วย ที พี ยู Chamber ซึ่งวางไว้หลังหน้าไม้ ก็ช่วยลดอัตราการสปิน พร้อมความหนักแน่นในการปะทะลูก ให้ได้ความรู้สึกที่ทรงพลังมากขึ้น ตัวที่สอง Mizuno ที ยี่สิบสี่ รุ่นใหม่ล่าสุดจากค่าย Mizuno โดย Mizuno ที ยี่สิบสี่ Wedge รุ่นล่าสุดของ T Series ที่ใช้กระบวนการผลิตระดับงานฝีมือในการปรับแต่งรูปทรงขอบด้านบน เมื่อมองลงมาจากตำแหน่งการจรดลูก เพื่อให้ได้ช็อตการเล่นที่แม่นยำ และสัมผัสที่ยอดเยี่ยมขณะเล่นลูกข้างกรีน เสริมประสิทธิภาพการสปินของลูก ด้วยร่องไม้หน้าใหม่แบบ New Quad Cut ที่เกิดขึ้นจากการปรับความโค้งและความแคบของร่องหน้าไม้ เพื่อให้แต่ละร่องอยู่ใกล้ชิดกันมากขึ้น รองรับรูปแบบการเล่นที่หลากหลาย ด้วยการเจียฐานใบเวจถึง ห้า รูปแบบ ทำให้ผลลัพธ์คือการสปินที่มากขึ้น การขึ้นรูปจากเหล็กชิ้นเดียวอันโดดเด่นและเป็นเอกลักษณ์ Grain Four Forge เอช ดี Boron จากโรงงานในฮิโรชิมา สถานที่ที่ผลิตเหล็กมิซูโน่ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด รวมถึงการปรับรูปทรงของใบเวจทั้งบริเวณปลายใบและส่วนคอไม้ Craftsman Refine Top Line ให้ใบเวจโดยรวมดูกระชับเล็กลง แต่ไม่เสียพื้นที่สำหรับการตีลูก นอกจากนี้ยังปรับรูปทรงของฐานใบเวจรวมถึงส่วนคอและปลายให้เหมาะสมกับการเจียทั้ง ห้า รูปแบบ Wrap Around Sole Relief ขณะที่บริเวณปลายใบเวจด้านบนจะมีเนื้อเหล็กยื่นมามากกว่าเดิม ช่วยให้สปินและวิถีลูกยังคงสม่ำเสมอ ในกรณีที่ตีโดนด้านบนของหน้าไม้ ส่วนหน้าไม้แบบ Hydro Flow ที่มีการยิงเลเซอร์สำหรับไล่ความชื้น หยดน้ำหรือเศษหญ้าออกไป ช่วยให้หน้าไม้ปะทะลูกได้แบบเต็มประสิทธิภาพ การเพิ่มลวดลายโดยปรับความโค้งของลายบนหน้าไม้ ประกอบกับร่องหน้าไม้ที่แคบลง และอยู่ชิดกันมากกว่าเดิม ช่วยเพิ่มสปินให้กับการเล่นในทุกช็อต ลักษณะเฉพาะของขอบบนล่างด้านหน้าไม้ leading edge ที่ตัดตรงในองศาต่ำ และขอบล่างรูปหยดน้ำที่มีความโค้งมนในองศาสูง โดยสีของใบเวจมีให้เลือกทั้งแบบสีเงินด้านแบบคลาสสิก มีชั้นทองแดงด้านใน และสีทอง ตัวที่ สาม Scotty Cameron Champion Choice โดยตัวพัตเตอร์ Scotty Cameron Champion Choice กลับมาอีกครั้ง พร้อมกับเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดอย่าง Model Plus นั่นเอง คอนเซปต์ของพัตเตอร์ Champion Choice คือการนำโมเดลยอดนิยม ซึ่งคว้าแชมป์มาแล้วมากมายทั่วโลกนับไม่ถ้วน รวมถึงเป็นแชมป์ระดับเมเจอร์ นำมาเพิ่มความพิเศษ แต่งแต้มด้วยลายเส้นสีแดง ขาว และน้ำเงิน เหมือนสีของริบบิ้นที่ผูกติดอยู่กับโทรฟี่แชมป์สำหรับผู้ชนะเลิศ Champion Choice เวอร์ชันปี สองพันยี่สิบสาม ยังคงใส่ใจทุกรายละเอียด ไล่ตั้งแต่วัสดุที่นำมาใช้ โดยตัวบอดี้ขึ้นรูปด้วย mill จากวัสดุ สามศูนย์สาม Stainless Steel ที่โดดเด่นเรื่องความเสถียร หนักแน่น และเติมความพิเศษด้วยโครงสร้างด้านหลังแบบ Button Back อันเป็นเอกลักษณ์ของ Scotty Cameron และซ่อนเทคโนโลยีซับแรงสั่นสะเทือนไว้ภายในดีไซน์ เพื่อเสริมความรู้สึกให้ดียิ่งขึ้น และที่ขาดไม่ได้คือ feeling ในการพัตที่ต้องยอดเยี่ยม โดยการทำหน้าที่ของหน้าพัตเตอร์ Teryllium Insert จากวัสดุ Teryllium Copper Alloy ที่ขึ้นชื่อเรื่องการให้ความนุ่มนวลอย่างที่สุด พัตเตอร์ Scotty Cameron Champion Choice สองพันยี่สิบสาม วางขายทั้งสิ้น สี่ รูปทรง คือ Newport Plus Newport หนึ่งจุดห้า Plus Newport สอง Plus และ Newport สองจุดห้า Plus โดยทั้ง สี่ รูปทรงในเวอร์ชัน Plus จะมาพร้อมกับรูปทรงด้านท้ายที่กว้างกว่า คอแบบ I-beam ที่ช่วยลดน้ำหนัก และนำไปจัดวางใหม่ เพื่อการกระจายน้ำหนักที่ดียิ่งขึ้น โดยเฉพาะการนำไปใส่ที่ฐานด้านล่าง ด้วยแผ่นน้ำหนักจากวัสดุ หกศูนย์หกหนึ่ง อลูมิเนียม เพื่อให้ประสิทธิภาพการพัตที่เสถียรมากขึ้น ตัวสุดท้าย พัตเตอร์ Odyssey Tri-Beam ซึ่ง Odyssey Tri-Beam เป็นพัตเตอร์ซีรีส์ใหม่ มาพร้อมกับเทคโนโลยีใหม่ที่ไม่เคยถูกใช้ในรุ่นอื่นๆมาก่อน นั่นก็คือคอพัตเตอร์แบบ Tri-Beam ซึ่งเป็นโครงสร้างแบบสามเหลี่ยม เพื่อช่วยให้การพัตมีความสม่ำเสมอมากขึ้น ซึ่งโครงสร้างแบบนี้ Odyssey อธิบายว่าเปรียบเสมือนกับคอของไม้แร็กเก็ตตีเทนนิส ซึ่งมีความสามารถรองรับการตีลูกเทนนิส ที่มีทั้งความแรงจากการตีโต้ รวมถึงตัวน้ำหนักของลูกเทนนิสได้ ทำให้เมื่อปรับมาใช้เป็นคอพัตเตอร์ รูปแบบคอแบบนี้จะช่วยให้หน้าพัตเตอร์มีความเสถียรมากขึ้น จากการพัตที่ไม่โดนกึ่งกลาง ลดการแกว่งและบิดตัว ช่วยให้การพัตเกาะเข้าลายหาเป้าหมายอย่างสม่ำเสมอในทุกครั้งที่พัต อีกทั้งคอแบบ Tri-Beam จะทำให้ยังสามารถรักษาน้ำหนักของโครงสร้างคอได้เท่ากันกับคอพัตเตอร์แบบปกติ โดยไม่ส่งผลต่อตำแหน่งจุดศูนย์ถ่วง รวมถึงมุมมองเวลาพัตด้วย Odyssey Tri-Beam ยังจะมาพร้อมกับหมุดน้ำหนักที่ฐานด้านล่าง ทั้งฝั่งโคนและปลาย เพื่อช่วยเพิ่ม เอ็ม โอ ไอ และกระจายน้ำหนัก ทำให้ง่ายต่อการควบคุมความเร็วในการสโตรกพัต และการคุมหน้าพัตเตอร์ให้เข้ามา square ในจังหวะกระทบลูก และนี่ก็เป็นอุปกรณ์กอล์ฟที่ทางรายการนำมาอัปเดตกัน สำหรับนักกอล์ฟท่านไหนที่สนใจ ก็ลองไปหาทดลองหรือทดสอบได้ตามร้านตัวแทนจำหน่ายกันครับ และนี่คือทั้งหมดของช่วงโปรช็อปในสัปดาห์นี้